ฮาเลลูยา ชาโลม ชาโลม ชาโลมค่ะพี่น้อง เช้าวันนี้ข้าพเจ้าอยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะ ด้วย พระคำยอห์นเรายังอยู่ในพระคำยอห์นนะคะพี่น้อง เช้าวันนี้ข้าพเจ้าอยากจะให้ข้อคิดดีๆกับพี่น้องนะคะ ผ่านพระคำยอห์นนะคะข้าพเจ้าจะอ่าน พระคำ ยอห์นเพื่อให้ข้อคิดแก่เราทุกๆคนนะคะรวมถึงข้าพเจ้าด้วย ในพระคำยอห์นบทที่4ข้อ14นะคะได้กล่าวว่า แต่ผู้ที่ดื่มน้ำซึ่งเราจะให้แก่เขานั้นจะไม่กระหาย อีกเลย น้ำซึ่งเราจะให้เขานั้นจะบังเกิดเป็นบ่อน้ำพุ ในตัวเขาพุ่งขึ้นถึงชีวิตนิรันดร์ให้เราอธิษฐานด้วยกันเนาะพี่น้อง พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำของพระองค์ และลูกก็ขอบคุณ พระบิดาสำหรับพระกรุณาของพระองค์ผ่านพระบุตร ขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงกระทำทุกอย่างตามที่พระบิดาของพระองค์ทรงมีพระประสงค์สำเร็จทุกประการบนกางเขน และลูกก็ขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ถ้าปราศจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เราก็จะไม่สามารถที่จะเข้าใจถ้อยคำของพระองค์ได้เลย พระบิดาเจ้าค่ะวันนี้ลูกมีความเชื่อและคาดหวังในพระองค์ว่าถ้อยคำของพระองค์นั้นจะนำมาซึ่งการปลดปล่อยนำมาซึ่งการเยียวยารักษา ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เป็นอิสระ โดยถ้อยคำของพระองค์ ขอทรงชี้นำข้าพระองค์ทั้งหลาย ผ่านพระชนะคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ด้วยเถิดลูกทูลขอในนามพระเยซูคริสต์เจ้าชาวนาซาเรตอเมนฮาเลลูยา พี่น้องคะข้าพเจ้า ได้นำพระคำยอห์นบทที่4ข้อ14มาแบ่งปันพี่น้องนะคะ ข้าพเจ้าคิดว่าชีวิตคริสเตียนเรานั้นเป็นชีวิตที่สำคัญมากๆที่จะต้องดื่มน้ำแห่งชีวิตหรือน้ำธำรงชีวิตอยู่เสมอนะคะ อย่างที่ข้าพเจ้าได้แบ่งปันไปแล้วเมื่อวานนะคะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นพระองค์ทรงเป็นบุคคลนะคะพี่น้อง แต่ในขณะเดียวกันพระองค์ก็เปรียบเสมือนแม่น้ำค่ะพี่น้อง แม่น้ำแห่งชีวิตที่เราต้องดื่มนะคะพี่น้องเราจะรับใช้พระเจ้าโดยปราศจากพระวิญญาณไม่ได้นะคะ เพราะว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์นี้เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเยซูคริสต์นะคะซึ่งพระเยซูคริสต์ได้ประทานให้กับเราทุกๆคนนะคะก่อนที่พระองค์จะถูกรับขึ้นไปสวรรค์ พระเยซูคริสต์ได้กล่าวเอาไว้แล้วว่า เมื่อพระองค์ไปแล้วพระบิดากับพระองค์ก็จะประทานท่านผู้หนึ่งให้กับเรานั่นก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ ฉะนั้นในพระคำข้อนี้พระเยซูคริสต์ทรงหมายถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ ทรงหมายถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ ข้าพเจ้าได้สัมผัสใจมากๆที่อยากจะแบ่งปันเฉพาะตรงนี้นะคะ คำว่าจะบังเกิดเป็นบ่อน้ำพุในตัวเขาพุ่งขึ้นถึงชีวิตนิรันดร์ ข้าพเจ้าอยากจะเป็นพยานช่วงหนึ่งของชีวิตนะคะช่วงหนึ่งของชีวิตเมื่อ เกือบ 20 ปีที่ผ่านมานะคะพี่น้องข้าพเจ้าใช้เวลาในการอธิษฐานเฝ้าเดี่ยวใคร่ครวญอ่านพระคำ ต่อเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าเป็น เวลา ติดต่อกันหลายปีนะคะติดต่อกันเลยนะคะไม่ใช่ว่าแบบนานๆทีทำที1เดือนทำที 2-3 วันทำทีไม่ใช่ข้าพเจ้าใช้เวลาอยู่กับพระเจ้าแบบทุกวันทุกวันทุกวันติดต่อกันอยู่หลายปีนะคะพี่น้องจึงทำให้ข้าพเจ้ามีประสบการณ์ชีวิตจริง คำว่าบ่อน้ำพุ ในตัวเขา พุ่งขึ้นถึงชีวิตนิรันดร์ข้าพเจ้าเคยมีประสบการณ์คำว่าบ่อน้ำพุของพระเจ้า ในช่วงเวลาที่ข้าพเจ้าได้ ใช้เวลาอยู่กับพระองค์แบบ หิวกระหายเอาจริงเอาจัง แล้วก็คำว่าหิวกระหายนี่มันหิวจริงๆนะพี่น้อง มันหิวจริงๆเหมือนมี พลังอะไรบางอย่างอยู่ในใจเราที่คอยขับเคลื่อนใจเราให้หิวอยู่ตลอด เรารู้สึกว่าในแต่ละวันเนี่ยดิฉันจะรีบทำงานอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสิ่งที่ดิฉันต้องทำเนี่ยดิฉันจะรีบทำรีบทำเพื่ออะไรคะเพื่อจะได้มีเวลาพักแล้วก็ ใช้เวลาพูดคุยกับพระองค์ใช้เวลาอ่านพระคัมภีร์อธิษฐาน นั่นคือชีวิตของข้าพเจ้าในครั้งนั้นและข้าพเจ้ารู้สึกว่ามันมีความสุขพี่น้อง มีความสุขมาก เวลาข้าพเจ้าอ่านพระคัมภีร์ข้าพเจ้าก็ได้สัมผัส พระองค์มาอยู่ใกล้ๆแม้ข้าพเจ้าจะไม่เห็นด้วยตาเนื้อหนังนะแต่ข้าพเจ้าได้สัมผัส 100% เลยว่าพระองค์ทรงอยู่ใกล้ๆพระองค์คอยอธิบายให้ข้าพเจ้าได้เข้าใจถึงถ้อยคำของพระองค์ที่ข้าพเจ้ากำลังอ่านมันเป็นการอ่านที่มีชีวิตชีวามากพี่น้อง อ่านแล้วเราไม่อยากหยุดพี่น้องคะอ่านแล้วเราไม่อยากหยุด แล้วเวลาอธิษฐานเนี่ย ข้าพเจ้ารู้สึกว่าเหมือนมีพลังอะไรบางอย่างมันนำพาให้ข้าพเจ้าอธิษฐานแบบนี้นะแบบนี้นะ มันเป็นการอธิษฐานที่มีความสุขมีความเชื่อมั่น เป็นการอธิษฐานที่ มีพลังแล้วเรารู้สึกว่าเรามั่นใจในการอธิษฐานนั้นว่าพระเจ้าพอพระทัยแน่นอนพระเจ้าตอบแน่นอนมันเกิดความมั่นใจอย่างนั้นเลยนะคะพี่น้อง และณช่วงเวลานั้นข้าพเจ้าก็รู้สึกว่าร่างกายฝ่ายเลนดินของข้าพเจ้าเนี่ยมันมีกำลัง มันสดชื่นมันกระปี้กระเป๋าเหมือนร่างกายเราเนี่ยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอันใดทั้งสิ้นเหมือนมันไม่มีอะไรเลยเหมือนเรา ยังอยู่ในวัย 14-15 ที่ร่างกายยังแบบ ปึงปังยัง แข็งแรง อยู่ประมาณนั้นเลยพี่น้องสำหรับร่างกายแล้วมันทำอะไรมันก็ไม่เหนื่อยเลยนะร่างกายเนี่ย ช่วงเวลานั้นข้าพเจ้านอนเพียงไม่กี่ชั่วโมงนะพี่น้อง2ชั่วโมงเต็มที่3ชั่วโมง ข้าพเจ้าก็ตื่นละเพราะว่าตอนนั้นมันหิวกระหายจริงๆค่ะพี่น้องคนเราไม่ได้นอนเพียงพอติดต่อกัน3ปี4ปีเนี่ยร่างกายทรุดนะ แต่ข้าพเจ้าไม่เป็นอย่างนั้นค่ะนอนแค่2ชั่วโมง3ชั่วโมงจริงในแต่ละวันเพราะมันมีความหิวกระหายตลอด อยากจะเรียนรู้อยากจะศึกษาอยากจะซักอยากจะถามพระองค์อยู่นั่นแหละค่ะพี่น้อง ฉะนั้นร่างกายเนี่ยมันไม่เหนื่อยไม่เพลียไม่อะไรเลยมันถูกเจิมอยู่ตลอดนะพี่น้อง แล้วใจก็มีสันติสุขค่ะเป็นคนที่โกรธใครไม่ได้โกรธไม่เป็นค่ะพี่น้องเห็นอะไรก็รักเห็นอะไรก็สงสารไปหมด ข้าพเจ้าจึงเข้าใจคำว่าบ่อน้ำพุพุ่งขึ้นถึงชีวิตนิรันดร์ มันทำให้ข้าพเจ้าเข้าใจว่าถ้าชีวิตเรานะคะพี่น้อง จิตวิญญาณของเราร่างกายฝ่ายวิญญาณร่างกายฝ่ายเรือนดินของเราเนี่ยถูกเจิมด้วยการขับเคลื่อนของพระยาบริสุทธิ์หรือคำว่าบ่อนี่หมายถึงการทรงสถิตด้วยเหมือนกันนะคะเป็นบ่อน้ำพุอยู่ตลอดเวลาอยู่ในใจเราพี่น้อง มันทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกว่า ชีวิตฝ่ายเนื้อหนังนิสัยบาปเนี่ยมันถูกกำจัดออกไม่เหลือเลยพี่น้องความคิดจิตใจของเราณช่วงเวลานั้นมันเป็นความคิดจิตใจที่สอดคล้องกับน้ำพระทัยพระเจ้าตลอดเวลา เราแทบจะ ไม่เห็นตัวตนเราเลย เราแทบจะเห็นแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งอยู่ในเรา ข้าพเจ้าไม่แปลกใจค่ะพี่น้อง คำที่พระเยซูกล่าวว่าพระองค์จะนำคนของพระองค์ไปถึงบ่อน้ำพุของพระองค์หรือนำคนของพระองค์ไปถึงซึ่งความไพบูลย์ของพระองค์ข้าพเจ้าเข้าใจเพราะว่า ข้าพเจ้าเคยมีประสบการณ์ค่ะพี่น้องกับคำว่าบ่อน้ำพุ พุ่งขึ้นถึงชีวิตนิรันดร์ถ้าเรายังใช้เวลากับพระองค์ติดสนิทอยู่ตลอดเวลานะคะพี่น้อง เราจะเข้าใจคำว่า แผ่นดินสวรรค์ของพระองค์มาตั้งอยู่เราก็จะเข้าใจคำนี้เลย ข้าพเจ้าในช่วงเวลานั้นข้าพเจ้ามีความรู้สึกว่าทั้งร่างกาย ฝ่ายเรือนดินนะคะชีวิตฝ่ายวิญญาณความคิด จิตสำนึกความรู้สึกความเคยชินเนี่ย มัน ประกอบไปด้วยผลของพระยามบริสุทธิ์แล้วมันมีความสดใหม่มันมีพลังอยู่ภายในมันทำให้ข้าพเจ้าเข้าใจทันทีว่าชีวิตที่เรา จากโลกนี้ไปแล้วเราอยู่บนสวรรค์มันเป็นยังไงถึงแม้ว่าข้าพเจ้าจะไม่สามารถเข้าใจทั้งหมดบนสวรรค์นะคะแต่ข้าพเจ้าก็เข้าใจในส่วนหนึ่งในขณะที่ข้าพเจ้าอยู่ในโลกนี้และใช้เวลาอยู่กับพระองค์แบบเอาจริงเอาจัง นะคะพี่น้องข้าพเจ้าเข้าใจเลยทำให้ข้าพเจ้าคิดนะคะว่าเอ้ยอยู่บนสวรรค์นี่มันน่าจะสุดยอดกว่านี้นะ ข้าพเจ้าเข้าใจเลยค่ะคำว่า แผ่นดินสวรรค์ของพระองค์มาตั้งอยู่และเข้าใจคำว่า บนสวรรค์เป็นอย่างไรแผ่นดินโลกเป็นอย่างนั้นข้าพเจ้าเข้าใจเลยฉะนั้นข้าพเจ้าอยากหนุนใจพี่น้องนะคะ แล้วก็ เมื่อบ่อน้ำพุ แห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ไหลล้น อยู่ใน ชีวิตของเรานะคะพี่น้อง เวลาเราออกไปรับใช้พระเจ้าเนี่ย เราจะออกไปรับใช้ ตามการทรงนำของพระองค์แล้วการตัดสินใจของเราเราก็จะตัดสินใจในสิ่งที่ สอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระองค์ ในขณะที่เราร่วมงานเป็นทีมเนี่ยเราก็จะรู้ได้ทันทีว่าอันไหนเป็นน้ำพระทัยของพระองค์และอันไหนไม่ใช่น้ำพระทัยของพระองค์ แล้วสิ่งหนึ่งนะคะที่น่าตื่นเต้นมากที่สุดในช่วงณเวลาที่เมื่อ10 กว่าปีที่ข้าพเจ้ามีประสบการณ์ตรงนี้กับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ ข้าพเจ้านั่งใกล้ใครไม่ได้เลยพี่น้องนั่งใกล้ใครก็แล้วแต่มันมีพลังอยู่ในตัวเรานะคะที่จะแตะต้องสัมผัสและดึงดูดคนคนนั้นที่นั่งใกล้เรา มันมีพลังอยู่ภายในเราค่ะพี่น้องทำให้ผู้คนมากมายเนี่ยอยากจะคุยกับเราอยากจะปรึกษากับเราอยากให้เราอธิษฐานเผื่อ แล้วเราก็รู้สึกว่าเขาให้เกียรติเรา อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะคะพี่น้องเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าชีวิตของเรานั้นได้ถูกชำระคำว่าบ่อน้ำพุนั้นย่อมหมายความว่าชีวิตเราถูกชำระแล้วค่ะพี่น้อง ถูกชำระให้บริสุทธิ์แล้วเราต้องบริสุทธิ์เท่านั้นค่ะพี่น้องคำว่าบ่อน้ำพุในตัวเรา พุ่งขึ้นถึงชีวิตนิรันดร์จึงจะบังเกิดในเราได้ค่ะพี่น้อง นั่นหมายความว่าเราได้รับการชำระแล้วหัวใจของเรานะคะพี่น้องจิตสำนึกของเราความคิดจิตใจของเราจึงประกอบไปด้วยบ่อน้ำพุแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยเหตุนี้เองค่ะ แม่น้ำแห่งชีวิตแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นจึงไหลผ่านชีวิตเราไปแตะต้องสัมผัสผู้คนมากมายชีวิตเราจึงเป็นชีวิตที่พระวิญญาณขับเคลื่อนได้พระองค์ ทรงใช้ชีวิตเราได้พระองค์ทรงใช้ความคิดจิตใจของเราได้พระองค์สามารถทำงานของพระองค์ผ่านเราได้อย่างเต็มที่ค่ะพี่น้อง ด้วยสาเหตุนี้เองค่ะพี่น้อง พระเยซูคริสต์จึงพูดกับเราผ่านยอห์นบทที่15ข้อ1ถึงข้อ10นี่คือจุดเริ่มต้นที่จะนำเราไป สู่ บ่อน้ำพุแห่งชีวิตนะคะก่อนที่เราจะมามีประสบการณ์กับคำว่าบ่อน้ำพุในตัวเราและพุ่งขึ้นถึงชีวิตนิรันดร์เนี่ยพี่น้องคะเราต้องผ่านพระคำยอห์นก่อนนะคะ เราต้องผ่านพระคำยอห์นก่อนในขณะที่เราอยู่พระคำยอห์นบทที่15เนี่ยจะเป็นช่วงณเวลา การฟื้นฟูแห่งการเปลี่ยนแปลงค่ะการเปลี่ยนแปลงในที่นี้คือพระองค์จะเปลี่ยนเอา ความเคยชินที่สกปรกความเคยชินที่ไม่ดีความคิดจิตใจที่เต็มไปด้วยความโสมมนะคะพระองค์จะชำระออกให้หมดนะคะพี่น้องแล้วพระองค์จะดึงความคิดจิตใจของเราเนี่ยเข้าสนิทอยู่ในพระองค์มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนเราเริ่มเหมือนพระลักษณะของพระเยซูคริสต์มากขึ้นนะคะแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะทรง ขับเคลื่อนในตัวเรามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะคะพี่น้องในที่สุดแล้วเราก็จะมาถึง พระคำยอห์นบทที่4ข้อ14นะคะพี่น้องคะข้าพเจ้าก็ ต้องขอพระกรุณาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าสูงสุดและพระองค์ข้าพเจ้าก็เชื่อว่าพระองค์ทรงพระกรุณาพวกเราอยู่แล้ว เราเกี่ยวกับชีวิตของเราที่จะประกอบไปด้วยน้ำพุแห่งชีวิตนะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพระยามบริสุทธิ์รอคอยทุกคนอยู่ที่จะนำทุกคนมาถึง บ่อน้ำพุแห่งชีวิตนะคะเราสามารถที่จะ เดินผ่านพระคำยอห์นบทที่15นะคะมาถึง บ่อน้ำพุแห่งชีวิตตามยอห์นบทที่4ข้อ14เราสามารถเดินมาถึงบ่อน้ำพุของพระองค์ได้อย่างสบายชิวๆเพราะอะไรคะ เพราะพระเยซูคริสต์นั้นไปที่กางเขนสิ้นพระชนเพื่อกำจัด ทำลายอุปสรรค ของเราจนหมดสิ้นแล้วอุปสรรคที่ทำให้เราล้มเหลว ในการดำเนินชีวิต ความล้มเหลวทั้งหมดในชีวิตของเราที่ทำให้เราไม่สามารถมาถึงบ่อน้ำพุของพระเจ้านั้นพระเยซูคริสต์ได้ทำลายอุปสรรคของเราแล้วค่ะพี่น้องพระองค์ได้ทำลายศัตรูของเราแล้วฉะนั้นเราอย่าไปเชื่อการหลอกลวงของมารนะคะเพราะมันกลัวว่าเราจะมาถึงบ่อน้ำพุของพระเจ้ามันกลัวมันไม่อยากให้เรามาถึงฉะนั้นเราอย่าไปเชื่อฟังการล่อลวงของมันนะคะว่าเอ้ยเราทำไม่ได้หรอก เราทำไม่ได้อย่างนั้นเราทำไม่ได้อย่างนี้เพราะเราเป็นคนบาปไม่ใช่ค่ะพระเจ้ารักคนบาปนะพระเจ้าเกลียดความบาปแต่พระเจ้ารักคนบาป พระองค์ไม่ตำหนิเราเพราะพระองค์รู้ว่าเราล้มเหลวเพราะอะไรเพราะเราไม่มีกำลังพระองค์รู้ว่าเราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ตัวเราก็ช่วยเหลือคนอื่นไม่ได้เหมือนกันกับพี่น้องพระเจ้าไม่เคยตำหนิ พระเจ้าไม่เคยดูถูกเราว่าเราล้มเหลวทำไมอย่างนั้นอย่างนี้พระเจ้าไม่เคยซ้ำเติมเราเพราะอะไรคะพระเจ้าเห็นทุกอย่างในความคิดจิตใจของเราและพระองค์ก็เห็นทุกอย่างว่ามารมันกำลังทำอะไรกับเราในแต่ละวันพระองค์เห็นหมดทุกอย่าง นะคะ ฉะนั้นพระองค์มีวิธีที่จะช่วยเราเรายอมให้พระเจ้าช่วยนะคะพี่น้องวันนี้ขอถ้อยคำที่ข้าพเจ้าได้แบ่งปันกับพี่น้องนั้นจะเป็นพระพรให้กับพี่น้องอย่างมากมายนะคะ ข้าพเจ้าอยากจะเน้นย้ำอีกครั้งนะคะว่า ในยอห์นบทที่6ข้อ35นะคะพระเยซูคริสต์ได้บอกว่าเราเป็นอาหารแห่งชีวิต พระวจนะคำของพระเจ้าคือถ้อยคำของพระเจ้าผ่านพระบุตรของพระองค์นั้นพี่น้องรู้ไหมว่าเปรียบเสมือน เม็ดยาอันดีเลิศค่ะให้เราจินตนาการว่าถ้อยคำของพระเจ้าแต่ละถ้อยคำที่ตรัสกับเรานั้นเปี่ยมไปด้วยพลังมากๆค่ะพี่น้องเปรียบเสมือนเม็ดยาที่พระองค์กำลังยื่นให้กับเราทีละเม็ดทีละเม็ดทีละเม็ดอยู่ที่เราว่าเราจะรับเอาไหมนะคะ และพระญาณบริสุทธิ์นั้นพระองค์เป็นบุคคลนะคะพี่น้องแต่ในขณะเดียวกัน พระองค์ก็เปรียบเสมือนน้ำพุนะคะที่เราต้องดื่มกินนะคะเราต้องดื่มกินเพื่อเราจะมีกำลังนะคะ กำลังฝ่ายจิตวิญญาณนั้นส่งผลต่อร่างกายทำให้ร่างกายได้รับการเยียวยารักษาทำให้ร่างกาย กับมี กำลังเรี่ยวแรงนะคะ กลับคืนสู่ร่างกายที่แข็งแรงเหมือนนก อินทรีในวัยหนุ่มสาวนะคะฉะนั้นร่างกายของเราจะหายโรคภัยไข้เจ็บได้นั้น จิตวิญญาณของเราต้องได้รับการรักษาก่อนจิตวิญญาณของเราต้องได้รับกำลังก่อนค่ะพี่น้อง แล้วเมื่อฝ่ายวิญญาณได้รับการฟื้นฟูฝ่ายร่างกายก็จะถูกเยียวยารักษานะคะความคิดจิตใจของเราที่บกพร่องก็จะถูกเติมเต็มนะคะพี่น้อง ฮาเลลูยาขอพระเจ้าอวยพรนะคะพี่น้องให้เราอธิษฐานด้วยกันเนาะ พระบิดาเจ้าค่ะในพระคำยอห์นบทที่4ข้อ14ลูกได้แบ่งปันและได้ เป็นพยานถึงประสบการณ์ของลูกที่ได้ มีประสบการณ์กับพระองค์เมื่อเกือบ20ปีที่ผ่านมานั้น พระบิดาเจ้าค่ะขอพระเจ้าคำของพระองค์ที่ลูกได้แบ่งปันเมื่อวานและกับวันนี้พระเจ้าเจ้าค่ะที่จะเป็นพระพรให้กับพี่น้องอย่างมากมาย ขอพระเจ้านำผู้คนมากมายพระบิดาเจ้าค่ะที่จะมาถึงถ้อยคำยอห์นบทที่4ข้อ14ที่ลูกได้แบ่งปันพระเจ้าพระคำนี้ลูกจะอัด ลงใน YouTube ของลูกและขอพระเจ้านำพาพี่น้องมากมายที่จะเข้ามาฟังเพื่อเขาจะได้รับกำลังเพื่อเขาจะได้รับความรู้ความเข้าใจเพื่อเขาจะได้นำมาใช้กับชีวิตของเขาและเพื่อเขาจะได้แบ่งปันออกไปเพื่อเป็นพรต่อผู้อื่นพระบิดาเจ้าค่ะลูกขอพระญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่จะทำกิจของพระองค์ผ่านถ้อยคำของพระองค์ที่ลูกได้แบ่งปันในเช้าวันนี้ขอพระวจนะคำของพระองค์นำมาซึ่งการปลดปล่อยเยียวยาพี่น้องมากมายที่ได้ยินได้ฟังลูกอธิษฐานทูลขอในนามพระเยซูคริสต์เจ้าชาวนาซาเรตอาเมนฮาเลลูยา